โอเคกราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ Special Force กับปืนที่มีชื่อว่า G3A3 นะครับ อันนี้แบบ Gen 2 เลยสีดำ เปลี่ยนแล้ว เหี้ยเอ้ยเล่นเชิงกันตั้งนาน โอเคก็ปืนนี้มีคนขอมานะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็น Gen 2 ก็แต่ผมก็ทำ Gen 2 ให้เลยแล้วกัน ผมไม่แน่ใจมานี้หรอกผมดักนี้เลยแล้วกันแต่เสียงใกล้มาก เงินดักเลยแล้วกัน เรื่องผมเดือดร้อนไม่กล้าบวก เดี๋ยวอ่านเกมขาด เขานะไม่ได้ผม มาดูกัน ผมสุ่มครับเผื่อโดน เฮ้ยนึกว่าไม่มี แต่เสียงมันอยู่ตรงนี้นะ ไม่ดักดีกว่านะ โกโก้ครัน แรงเหมือนกันนะเนี่ย เหยียบเหลือ6 นัดแถวคนไอ้หลุด เรียบร้อยครับ เฮ้ย กูนั่งเลยตั้งนานเย้ ไปครับไปไปไป ต่อไปต่อไปต่อไปอยู่ไหนจ้าอยู่ไหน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  มีคนนอกคอกด้วย เหี้ยอะไรวะเนี่ยยิงก็ไม่โดน ใกล้ขนาดนี้ ไก่ลักไก่วิ่งเข้าไปเลยมันนึกว่ามันไม่เห็น ตุ้ม ไม่ตาย ลักไก่ไป โอ้โหนึกว่าอีกตัวหนึ่งมาซ้อนหลัง หนัวมากเลย โอ้โหเหี้ย เจอไปเจอพอดีเลย โอ้ยเรียบร้อย เด็ดเข้ โดนถ้าใครก็โยนแสบมาวะ โอ้โหไหวตนไปไหน ยิงไม่ตายอีกแล้วปืนกูก็หมดพอดี เมื่อกี้ตัวที่หนึ่งติดแล้ว หนูยิงหน้าผมแหงนเลยอะ มาแซงละ
Double kill.
สวยซะด้วยได้กูด้วย เดี๋ยวอะไรที่หนึ่งแม่งได้คิว โอ้โหเดินไปเจออีกตัว นุ่มซากกันเลย ปืนหมดไอ้ขี้เหลือ3 นัด นี่ปืนกระสุนเยอะกว่านี้กระสุนหมดไปมากเลย เม็ดแค่ตายตายกู อยากตามมากนะรู้ป่ะมึงจะปาทำพ่อมึงเหรอแสงอะ เชี่ย นี่ไม่ปามั้งกูเดินเกิดมาเปิดมานั่นแหละสัตว์สะพ้ายเลย โอเคก็เจอกันแค่นี้ครับก็มารีวิวก็ปืนนี้แหละแต่อันนี้นี่เป็น Gen 2 นะครับ เจอกันบ๊ายบายบาย